จ้ะทุกคนวันนี้พาเข้าครัวจ้ะจะทำผัดเปรี้ยวหวานจ้ะลูกสาวก็หั่นของไว้แล้วมีแตงมี สับปะรด มะเขือเทศนี่เป็นมะเขือเทศไอ้นะจ้ะเชอรี่เก็บมาจากสวนสดๆเลยจ้ะ มาวางตรงนี้สิลูก <laughs> กำลัง เขาไม่ตำกระเทียมหรอกจ้ะเขาจะสับเอาลูกสาว แล้วนี่จ้ะแตงก็เก็บมาจากสวนจ้ะทุกคน ลูกมันจะโตไปหน่อยจ้ะ ไม่ได้ไปเห็นมันใบมันบังอยู่ไปเห็นอีกทีมันจนมันโตแล้วก็แก่ไปหลายลูกเลยเนี่ย อันนั้นอ่อนเอาแช่ตู้เย็นไว้แล้วอันนี้มันแก่ว่าจะไว้ตำส้มตำ เบนหวัดดีหน่อยลูกหวัดดีค่ะหน่อยลูก
สวัสดีค่ะ
หวัดดีมือเดียว วันนี้ลูกสาวจะทำผัดเปรี้ยวหวานให้ดูจ้ะ ทำทีไรลูกป๊อปติดใจทุกทีจ้ะ หมูก็เป็นหมูติดกระดูกจ้ะ เราเอากระดูกออกหมูแบบนี้อร่อยดีจ้ะชอบกิน จะอร่อยกว่าหมูแบบที่ว่าเป็นเนื้อ ล้วนๆนะจ๊ะ สวัสดีจ้าทุกคน วันนี้มาทักทายกันจ้ะไม่ได้ลงคลิปหลายวันแล้ว ก็ยุ่งจ้ะยุ่งทำนู่นทำนี่ขายของก็ขายแล้วก็ไปทำงานไปช่วยเขาทำงานร้านอาหาร2 วันต่ออาทิตย์เลยจ้ะก็เลยไม่ค่อยได้ลงคลิปเท่าไหร่ยุ่งกับงานส่วนตัวแล้วไอ้ ขายของก็ยังขายได้อยู่เรื่อยอยู่จ้ะเมื่ออาทิตย์เมื่อเช้านี้ก็ส่งไปจ้ะวันนี้เป็นวันจันทร์เมื่อ วันอาทิตย์วันเสาร์นี่ก็ขายได้ 7-8 ออเดอร์ถึงประมาณนี้เลยจ้ะ 7-8 ออเดอร์ก็ไม่เยอะเท่าไหร่แต่ก็ยังพอขายได้ ถ้าขายของใน eBay น่ะมันจะมีการ offer เนาะปล่อยเขา offer เขา offer มาน่ะโอ้โหบางคน offer แบบเกือบครึ่งหนึ่งเลยจ้ะแล้วราคาเราก็ตั้งไว้ไม่แพง offer ขนาดนั้นโอ้โหมันจะเหลืออะไรก็มีปฏิเสธไปมั่งถ้าไม่ปฏิเสธนี่ขายได้หลายออเดอร์อยู่จ้ะ แต่ถ้ารู้ว่าของเราดีอะไรเงี้ยก็ปฏิเสธไปไม่ขายรอคนที่ว่าบางคนเขาไม่เรื่องมากจ้ะเขาเห็นเขากดถูกใจกดซื้อเลยบางคนก็ต่อต่อต่อจนแบบราคาหดหมดเลยจ้ะ มันขายถูกมามันก็ไม่คุ้มค่าเหนื่อยนะพี่น้อง จะไม่ถ่ายทำกับข้าวให้ดูจ้ะเบื้องหลังการทำกับข้าวลูกสาวเขาบอกแม่ไปนั่งทำคลิป <laughs> หนูทำเองเขาบอกเขาอยากทำคนเดียวเขาไม่อยากให้ยุ่งกับเขามากเท่าไหร่ แล้วก็มีคอมเมนต์จากพี่น้องถามมาว่าไอ สมัคร eBay Seller ยังไงแบบสมัครขายของใน eBay อะทำยังไงเริ่มต้นยังไง เมื่อกี้อ่านคอมเมนต์อยู่จ้ะคนที่อยู่รัฐเดียวกันนี่แหละเขาคอมเมนต์มาจริงๆก็อยากให้คำแนะนำแบบทำคลิปแนะนำอยู่นะจ๊ะแต่ว่า ยังไงล่ะ จริงๆตอนที่ตัวเองทำน่ะตอนที่ลูกสาวทำกันน้อยที่เริ่มต้นขายของออนไลน์กันทั้ง Etsy ทั้ง eBay อะไรนี่จ้ะก็ลูกสาวเขาก็ดูใน Google นะจ๊ะพิมพ์ search หาข้อมูลใน Google ว่าเขาสมัครกันยังไง แล้วก็ทำตามเขา ก็ไม่ใช่ว่ารู้หรอกจ้ะก็ทำตาม Google แต่จริงๆ สมัครพวกเนี่ย เว็บขายของอะไรน่ะ มันก็ต้องมีอันดับแรกมีอีเมล แต่เดี๋ยวนี้ขายของแต่ในออนไลน์แต่ละเว็บเขาต้องใส่นั่นด้วยจ้ะใส่หมายเลขโซเชียลอะจ้ะคือต้องยืนยันตัวตนแบบถูกต้องอะจ้ะเหมือนแบบ ไม่ใช่ว่าสมัครขายได้ลอยจ้ะต้องมีตัวตน หมายเลขตรงโซเชียลอะไรก็ต้องถ่ายไปนะจ๊ะให้เขาเห็นให้เขาดูอัปโหลด อัปโหลดเลยใช่ไหมลูกสาว
หึ
ตอนเราสมัครเนี่ยเราต้องอัปโหลดพวก green card ให้เขาดูเลยใช่ไหมหรือใช้ของแม่ใช้ใบขับขี่เหรอ
ของแม่ใช้ใบขับขี่แล้วก็ ไอ เขาเรียกว่าอะไรนะ ถ้าเป็นภาษาไทยก็น่าจะเลขบัตรประชาชน
อ๋อเรียกหมายเลขโซเชียลใช่ไหมเขาเรียกหมายเลขโซเชียล นั่นแหละจ้ะ ก็ใช้หมายเลขโซเชียลใช้ใบขับขี่อัปโหลดคือยืนยันตัวตนหมดเลยจ้ะ แบบเพราะว่ามันต้องเสียภาษีด้วยจ้ะมันก็ต้องทำแบบถูกต้องเลย แต่สมัครยังไง <laughs> ลูกสาวปรึกษาลูกสาวแล้วจ้ะลูกสาวบอกว่าแม่ให้เขาไป search หาใน Google จะเข้าใจง่ายกว่าเพราะว่าเราก็ทำไปดูเข้าไปน้อยก็ทำแบบนั้นเลยจ้ะทำไปดูเข้าไป เขาให้ใส่อะไรก็ใส่เนาะเขาให้กรอกอะไรก็กรอกใช่ไหมลูก จ้ะ ถามว่ายากไหมมันก็ยากอยู่ ลำพังน้อยว่าก็มันก็ไม่ได้ง่ายอะไรหรอกจ้ะแต่ลูกสาวเขาจะพอรู้เรื่องแบบเด็กวัยรุ่นเด็กรุ่นใหม่น่ะเขาจะรู้เรื่องไอ้แบบนี่ดีกว่าเราเยอะจ้ะก็พอดีมีลูกสาวช่วยด้วย ลูกสาวที่บอกสมัครเว็บไหนบอกไปเลยเขาสมัครหมด <laughs> ทันทีเขาขายของนะสองอันสามอันนี่เป็นไล่ลบใช่ไหมลูกแม่ไม่มีแรงออกไปโพสต์แม่ไม่มีแรงไปโพสต์ของขายลูกสาวสมัครให้แม่ขายอันนี้บอกว่าไม่มีแรงโพสต์ก็ลบให้ไปตอนนี้ขายแต่ eBay จ้ะที่อื่นก็ไม่ขายแล้วเหนื่อยไม่ไหวโพสต์ไม่ไหว <laughs> โพสต์เสร็จจากเว็บนี้ก็ขายไปใน eBay บทก็วิ่งไปไล่ลบอีกที่ไปโพสต์ในเว็บอื่นหมดอย่างเงี้ยจ้ะเว็บอื่นมันจะขายยากกว่า eBay นะ eBay จะขายง่ายแต่ก็ได้กำไรไม่เยอะ แต่มันมีทางเลือกคือว่าถ้าเราไม่ต้องการกำไรเยอะเราต้องการปล่อยสินค้าเราก็แค่ลดราคามันถูกๆเนี่ยมันก็ ปล่อยสินค้าออกไปได้คือข้อดีของ eBay ตรงนี้คือขายง่ายขายถูกได้ขายไว แต่ มันจะไม่ได้กำไรเยอะเหมือนเว็บอื่น แต่บางของบางอย่างถ้าแบรนด์ดีอะไรดีมันก็ขายได้กำไรเหมือนกันนะจ๊ะ อย่างเสื้อผ้าแบรนด์ดีๆก็จะได้กำไรนิดนึงอย่างพวกแบบ ไม่ค่อย แบรนด์ไม่ค่อยแบบเขาเป็นที่นิยมเท่าไหร่มันก็จะราคามันก็จะลดลงมาหน่อยจ้ะ นี่ก็จริงๆเปิดขายใน eBay ก็ไม่ได้ไม่ถึง2 เดือนเลยจ้ะประมาณ6 อาทิตย์7 อาทิตย์เองมั้ง6 อาทิตย์ ก็แต่ ประสบการณ์มันก็ ค่อยๆมาเรื่อยๆเลยจ้ะตอนนี้เริ่มรู้วิธีแบบต่อรองสินค้าเขา offer มาก็ offer กลับมั่งอะไรมั่งมันก็ดี แต่เหนื่อยอีตรงที่ว่าขายใน eBay มันจะมีรายละเอียดไม่ว่าที่ไหนละจ้ะในเว็บไหนก็เหมือนกันเราต้องกรอกรายละเอียดเนื้อผ้าอะไรเงี้ยไซส์แล้วก็โอ้ยรายละเอียดคอแขนแบบไหนเขาจะมีสไตล์เรียกตอนทำใหม่ๆนี่เครียดมากเลยจ้ะไม่รู้ว่าไอ้เสื้อผ้าที่เรากรอกไปแล้วจ้ะมันจะเป็นแบบ เขาเรียกไซส์เขาเรียกสไตล์อะไรแขนนี้เขาเรียกแขนสไตล์อะไรคออย่างนี้เขาเรียกคออะไรอย่างเงี้ยจ้ะ ก็จะเครียดนิดนึงต้องคือแบบเราภาษาก็ไม่ดีบางทีก็ต้องใช้ translate ช่วยเนาะ ก็ ยังไงล่ะจ้ะพิมพ์ถามเขาว่าไอ้แบบนี้เขาเรียกคออะไรแล้วก็ไปดูรูปแล้วก็ใส่ผิดมั่งถูกมั่งไงจ้ะก็ลองผิดลองถูกกันไป บางทีลูกค้าที่มาซื้อเขาก็เข้าใจนะว่าเราใส่ผิดอะไรผิดเขาก็ไม่อะไรมากมายถ้าเขาชอบสินค้า แต่ก็พยายามทำให้มันถูกต้องแบบเขียนไซส์เขียน แขน สไตล์แขนสไตล์คอให้ถูกต้องเนื้อผ้าอะไรแล้วก็ ผ้าทอผ้าอะไรก็โอ้ยสารพัดเลยพี่น้องผ้าถัก แบบมันมีหลายอย่างให้เราเรียกอะจ้ะ คือสารพัดเนื้อผ้าจ้ะมีผ้าทอผ้าถักผ้าลูกไม้ก็ต้องระบุรายละเอียด เท่าที่ว่าเราจะระบุได้บางอย่าง ยังไม่เข้าใจว่าภาษาอังกฤษไม่เรียกอะไรก็ยังไม่เขียนไปนะจ๊ะแต่ว่า ถ้ารูปสวยเขาเห็นรูปเขาสะดุดตาเขาก็ ซื้อเหมือนกันหรือไม่เขาก็จะ แท็กมาถามว่าเอออันนี้อะไรอะไรอย่างเงี้ยจ้ะนี่ตื่นเช้ามาแทบจะทุกวันจ้ะต้องวัดไซส์หน้าอกเลยจ้ะว่าหน้าอกขนาดไหนส่งไปให้ลูกค้า ตื่นแต่เช้าทุกวันเลยจ้ะจะมีอีเมลมาถามเรื่องไซส์เสื้อผ้าแบบ คือถึงจะบอกไซส์เขาไปแล้วเขาก็ต้องการให้เราวัดรอบอกอะไรเงี้ยให้ดูอีกว่ารอบอกประมาณไหน อะไรประมาณนั้นเลยจ้ะ ถามว่าเหนื่อยไหม <laughs> เหนื่อยพี่น้องไม่ใช่ไม่เหนื่อยเพราะว่ามันจะมีแบบไอ้เรื่องนี่แหละจ้ะเรื่องรายละเอียดเสื้อผ้าเนี่ยจ้ะบางอย่างเราก็ไม่เคยเห็นไม่เคยรู้ ก็จะ ทำให้ลำบากนิดนึงเครียดนิดนึง ไม่นิดหรอกจ้ะมันก็มากเหมือนกันแหละ <laughs> เกือบได้ผัดหรือยังลูก
จะผัดแล้ว
เมนูลุงบ๊อบชอบเลยแกชอบมากเลยจ้ะผัดเปรี้ยวหวานไม่เคยผัดที่แกกินสักทีวันนั้นนึกยังไงไม่รู้ลูกสาวผัดให้อู้ติดอกติดใจลูกบ๊อบติดใจไอ้ผัดเปรี้ยวหวานนะจ๊ะ
เบิ้ลสองจาน
เบิ้ลสองจานสามจานวันนั้นกินผัดเปรี้ยวหวาน แกชอบอาหารไทยหลายอย่างเหมือนกันนะลุงป๊อปอะแต่บางอย่างเราก็ไม่เคยทำให้แกกินเนาะเบนเนาะเพิ่งจะมาลองทำแล้วก็ถูกใจแก
มา
มา ไปผัดเปรี้ยวหวานกันพี่น้อง นี่จะเครื่องปรุงลูกสาวพี่น้อง ซอสปลาเขียวน้ำมันหอยผงนัว แล้วก็ใส่ซอสมะเขือเทศด้วยจ้ะ อืม ซีซ่าซีซ่าน่าดูเลย ใส่พร้อมกันหมดเลย สีสวยดีนะพี่น้อง
มีลูกสี
มีทุกสี สีเหลือง สีเขียว สีแดง สีเหลืองพริกไอพริกสีส้มนั่นก็พริกปลูกเองอาจารย์ภูมิใจมากเลยจ้ะ อาจารย์สัมพันธ์ตัวเองใหญ่เลยพริกปลูกเองทั้งนั้นของปลูกเองทั้งนั้น ซื้อเขาแต่สับปะรดกับหมูนี่เลยจ้ะ
น้ำมันหอย น้ำตาลปี๊บ
จ้ะเขาจะใส่ซอสมะเขือเทศจ้ะ แล้วก็มีศรีราชาซอสอันนี้มันจะออกรสเผ็ดอุ้ยกระเด็นใส่หน้า <laughs> กระเด็นใส่หน้าด้วยป่ะ ไม่ใส่เหรอ
เป็นไงแล้ว
ซอสศรีราชาจ้ะอันนี้มันจะออกเผ็ดๆนิดนึง ใส่ผัดเปรี้ยวหวานมันก็จะทำให้กลมกล่อมอยู่
เพิ่มความเผ็ด
จ้ะผงชูรสใส่หน่อย
เดี๋ยวให้ใส่ซอสสิ
ใส่อีกรอบก็ได้
กลิ่นเหมือนนั่นเนี่ย บาร์บีคิวอะแม่แบบที่ไทยอะที่เขาเสียบไม้ขายอะเห็นป่ะมันมีสับปะรดมีหมูแล้วเขาก็ทาซอส
อ่าอ่า จ้ะมันก็สไตล์บาร์บีคิวเลยจ้ะใกล้เคียงกันนะ
แม่ชิมสิอร่อยไหม
จ้ะซอกนั้นมุมนั้นเป็นพวกอาหารซอสไทย จะมีกลิ่นเหม็นนิดนึงก็ไปแอบยัดไว้
ชิมชิม
ฮะ
ชิมชิม แม่ชิมน้ำรสชาติเป็นไง พอใช้ได้ไหม
แจ่มเลยใช่ไหม ดูหน้า
ลองแม่ลองแม่ลอง
ดูหน้าเขาดูหน้าเขาด้วยความภาคภูมิใจ น่ากินเนาะ
Hi, am I on camera? Okay, hello.
Hello, did you like? Do you like?
สวัสดีครับ. Yes, very good. Kind of got a tomatoey flavor, a little sweet and sour with Iowa style.
จะกินข้าวอิ่มมาเก็บไอ้มะเขือเทศสักหน่อยจ้ะ เดี๋ยวไปเก็บมะเขือเทศตรงนู้นนะ พริกอันนี้ก็แก่แล้วด้วยเนี่ย แก่แล้วมันก็จะประมาณนี้แหละ เจอแล้วก็เก็บไป ทำไมอันนี้ไม่มีลูกเลย ปีนี้พริกไม่โตเลยจ้ะ มันโดนต้นอันนี้คลุมเนี่ยเดี๋ยวจะงัดอันนี้ออกบ้างละเนี่ย หน่อไม้ฝรั่ง จ้ะลูกมันก็จะมุดๆอยู่ในไอ้นู่นนะจ้ะเนี่ยเห็นไหม ลูกใหญ่อยู่เด้น่ะ นี่ มีทั้งลูกเล็กลูกใหญ่ เฮ้ยลูกงามๆดีจ้ะมะเขือเทศพี่น้อง เฮ้ยหล่น <laughs> ปลูกมะเขือเทศจมป่าหญ้าพี่น้องปีนี้สวนรกมาก เก็บไม่ถึงลูก จ้ะมันจะมุดอยู่ในป่าหญ้าเห็นไหมเนี่ย นี่ แดงๆน่ะ
หน้าทิ่ม
แล้วตรงมุมมันน่ะเบนเราเห็นปะ เนี่ย แดงๆตรงเนี้ย น่ะมันมีอยู่พวงหนึ่งเลยตรงนั้นลองแหวกไปเก็บดิ น่ะ เออมีพวงหนึ่งเลยนะ เออนั่นล่ะ
เอ้ยมันมีข้างล่างด้วยน่ะ
เหรอเออจริงด้วยมองไม่เห็น
ตกละ
เอา เก็บไปลูกได้เท่าไหร่ก็เอา หล่นมั่งได้มั่งฮะ เหนื่อยแล้ว <laughs> เก็บมะเขือเทศหอบแล้วแม่ มันจมหญ้าอยู่เยอะนะนี่มองไม่เห็น จะพี่น้อง ลูกงามมากเลย ทุกคนกินข้าวเสร็จมาเก็บมะเขือเทศได้เยอะอยู่จ้ะเห็นไหมเห็นไหม เก็บแป๊บเดียวเอง จากคลิปนี้ก็ลากันแค่นี้แหละจ้า เจอกันคลิปหน้าด้วยจ้าบ๊ายบายจ้า